เอา ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันลูกไม่ทะเลาะกัน มา มากินข้างล่างเลย ไหนอีกตัวลงมาแล้วจุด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 มาลูกมาเร็ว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  นี่คือที่เหลือจากจากที่แบ่งไปบ้านแม่นะคะ อีกตัวนึงไม่ยอมมาค่ะหลวงพ่อ
อ่า พวกนี้ นั่นเหลืออยู่ผู้สองเมียสอง
ผู้สองเมียสองใช่ไหมคะ ที่โยมเอาไปวันก่อนนะผู้หมดเลยสาม
สาม เยอะ ทั้งหมดเจ็ด ห้าตัวคู่
แต่ว่าลูกมันสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อ้วนๆน่ารักอ่ะ เหมียวเป็นไงลูกฮะ เหมียวเหมียว ไปกินไปแล้วลูกไป ทำไมดำ
อ่าตัวนั้นตามน่าจะ เป็นเพชร
อ๋อตามันขุ่นใช่ไหมคะ
เพราะว่ากลางคืนนะ ตาสีดำจะจะใหญ่ทั้งสองข้าง
อ๋อแปลกเนาะ
แล้ว พอกลางพอกลางวันเนี่ยข้างจะเล็ก
ต้อง หลวงพ่อดูแลไว้ดีๆนะคะตัวนั้นนะ <laughs>
น่าน่าจะ มันจะต้น ทั้งแสงกลางคืนนะ
อ๋อคือคือ
น่าจะ น่าจะใช่ผมว่า
เราเลี้ยงเราจะรู้อะเนาะว่าแบบแบบความแตกต่างอะค่ะ
น่าจะใช่ตัวนั้น
กี่ตัวแล้วคะหลวงพ่อเนี่ยตอนนี้แมว
ไม่ไม่
ไม่ได้นับใช่ไหมแต่ว่าเยอะแล้วรู้สึกว่า
อะไรใต้เพดานมันจะเป็นปานด้วย
อ๋อเขาว่าทางงูกัดไม่ตายไม่ใช่เหรอคะ
ไม่แน่เหมือนกันเขาว่าแต่ น่าจะออกนะใต้เพดานนู้นเหงือกนะ
อืม
ปานสีดำหาย
น้องลงมาเร็วไปอยู่ทำไมบนนั้นลูก <laughs> แล้วไอ้ตัวนู้นก็ไม่ยอมมา <laughs> แล้วนี่อะไรนี่ฮะ
ลงใน
อยากให้มีคนมารับเด็กๆไปดูแลจังเลย ไม่มีใครสนใจบ้างเหรอ <laughs> เอ๊ะ ทำไมล่ะล่ะ ถึงจะได้กินวันละมื้อก็เป็นมื้อที่อิ่มนะลูกนะ แม่มือแม่ก็ยังเลอะอยู่เลย <laughs> กินเถอะกินเร็วกินเร็ว เอาแล้วไอ้ดำนู้นไม่ยอมมาเฉยเลย
ตัว แมวที่ให้ไปก็สีสีแบบเนี้ยมันกันสีสีเหมือนกับ สีเหมือน สีอะ สามสี ตามันสีเหลือง
อืม
แต่ว่าผมมันโกรธตอนนั้น
แปลกนะคะ
มันโกรธไปแล้วมัน กัดลูกมัน
อ๋อ
หลวงยังตกใจเลยอ่ะเห็นตามัน